ทีนี้ไปดูการชื่นชมแพทย์อาสาสมาชิกของสบตนะครับสบตก็มีการชื่นชมแพทย์อาสาสมาชิกสมาคมจันเซี่ยวการแพทย์สาธารณสุขจากกิจกรรมเข้าสู่นัดหมู่แก่เยาวชนผู้ยากไร้ณประเทศกัมพูชานะครับนางสาวขอไปครับนางสุนิสารามแก้วผู้ช่วยเลขาธิการสบต ได้พบปะและส่งแพทย์อาสาสมาชิกสมาคมจันเซี่ยวการแพทย์และสาธารณสุขจำนวน 19 คน ซึ่งเดินทางไปยังเมืองศรีหานุวิลประเทศกัมพูชา เพื่อจัดกิจกรรมเข้าสู่นัดหมู่แก่เยาวชนผู้ยากไร้ในประเทศกัมพูชา ระหว่างวันที่ 13 ถึง 17 ตุลาคมนี้นะครับ ที่ท่าอากาศยานนานาชาติหาดใหญ่ โดยผู้ช่วยเลขาธิการสบตได้กล่าวขอบคุณและชื่นชมในนามของสบตที่ทางทีมแพทย์ของสมาคมได้มีจิตอาสาไปช่วยเหลือพี่น้องทั่วโลก โดยเฉพาะอย่างยิ่งได้เดินทางไปในพื้นที่ที่วิวัฒนาการทางการแพทย์อาจจะยังเข้าไม่ถึงไม่มากนักนะครับ ซึ่งถือเป็นตัวแทนในนามของคนไทยไปช่วยเหลือเพื่อนมนุษย์ ขอให้ทีมงานทุกคนประสบความสำเร็จอย่างลุล่วงกับการไปภารกิจครั้งนี้ครับ
ด้านนายแพทย์มูฮัมหมัดละไบจินะครับนายกสมาคมจันเซี่ยวการแพทย์และสาธารณสุขกล่าวว่า สิ่งหนึ่งที่เรามีความเชื่อคือมนุษย์ทุกคนควรมีความเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่และแบ่งปันกันไม่ว่าจะอยู่ในประเทศไหนก็ตาม ถ้าสามารถแบ่งปันในสิ่งที่เรามีให้กับคนอื่นได้ โลกใบนี้ก็ควรทำสิ่งหนึ่งนะครับที่ทางสมาคมทำมาโดยตลอด คือการมีส่วนร่วมในการบริการทางการแพทย์และสถานการณ์ต่างๆ เช่นอุบัติเหตุน้ำท่วมไฟไหม้ ซึ่งในครั้งนี้ได้เข้าไปให้บริการใน 3 ส่วนด้วยกัน ส่วนแรกจะเป็นการทำคีตาน การทำสุนัตหรือการขลิบหนังหุ้มปลายอวัยวะเพศ ให้กับเด็กกำพร้าคนจนคนยากไร้ที่ประเทศกัมพูชาประมาณ 150 คน ส่วนที่ 2 คือการออกหน่วยแพทย์จิตอาสา และส่วนที่ 3 คือการไปตรวจตราสกรีนนิ่งเกี่ยวกับต้อตาด้วยครับ